สวัสดีค่ะ Lifestyle by Tatikul สวัสดีค่ะ วันนี้ ดิฉันจะ มาในโหมดอีกโหมดหนึ่งนะคะ ก็คือการโกรกสีผมนะคะ เพื่อปิดผมขาว หรือการย้อมสีผมเพื่อปิดผมขาว จะมาแนะนำนะคะ ว่ามีหลากหลายแบรนด์นะคะ ที่เป็นน้ำยาโกรกสีผมเพื่อปิดผมขาว แต่สำหรับดิฉันนะใช้มาหลากหลายยี่ห้อมาก แต่มาจบอยู่ที่ยี่ห้อนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะ ใช้มาประมาณ 1 ปีแล้วก็คือยี่ห้อ labourse นะคะ Paris นะคะ แล้วก็ผลิตในประเทศเกาหลีนะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากโกรกผมมาได้ 1 อาทิตย์นะคะ อันนี้คือ after one week นะคะ โกรกผมโดยใช้ labourse ตัวนี้นะคะ number R4.45 ซึ่งเป็น Mahogany Copper Brown นะคะ อันนี้ 1 อาทิตย์นะคะ หลังจากไปโกรกสีผมมาแล้วนะคะ ดิฉันเป็นคนสระผมวันเว้นวันนะคะ ดิฉันจะแกะให้ดูนะคะว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ผลิตในประเทศเกาหลี
ส่วนผสมพิเศษในยาย้อมผม labourse นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของโอเมก้า 9 จิงเซน คือโสมแดงนะคะ แล้วก็ หมึกของปลาหมึกนะคะ อะโลเวล่า ว่านหางจระเข้ มี charcoal คือถ่านนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนค่ะ เรามาแกะกล่องดูนะคะว่าข้างในจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ มีหลอดครีม สีทำสีผมนะคะ
นี่ number one
คือ number 1 นะคะ number 1
นะคะ
แล้วก็ hair color cream ขวดที่2นะคะ ขวดขาวๆแบบนี้นะคะ เวลาจะย้อมสีผมก็คือเอา 1 นะคะ
เสร็จแล้วก็
hair cream color ที่เป็นหลอด
เมื่อ
บีบลงไปใน hair cream color ที่เป็นขวดนะคะ
ทำการ ย้อมสี
แล้วก็ผสมกันนะคะ
ผมทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ มาล้าง
ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็มาล้างออกตามด้วยขวดเล็กๆขวดนี้นะคะ ก็คือสร้างความเงามันให้กับเส้นผมค่ะ หลังจากโกรกสีผม
และอุปกรณ์ ในนี้นะคะ จะมี ถุงมือนะคะนี่เป็นเสื้อคลุมนะคะ เวลาเราทำสีผมเพื่อทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีถุงมือให้อยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะเนี่ยคือ
จากที่ใช้ labourse รุ่นนี้มาเป็นเวลา 1 ปีนะคะ
จุดเด่นของลาบูสรุ่นนี้
ดิฉันคิดว่าจุดเด่นของลาบูสรุ่นนี้ก็คือ labourse รุ่นนี้เป็นสีย้อมผมที่ปิดผมหงอกได้ดีมากนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่ทำให้ผมเสียนะคะ อันนี้คือจุดเด่นที่ดิฉันพบใน labourse ค่ะ
เราจะดู before ก่อน โกรกสีผมเพื่อปิดผมหงอกนะคะ เคยใช้ labourse
สังเกตนะคะ ดิฉันจะมีหงอกที่โคนผมจำนวนมากนะคะ วันนี้ดิฉันเลือกย้อมสีผมที่ร้านทำผมนะคะ แต่เอาน้ำยา ย้อมสีผมไปเองยี่ห้อ labourse นะคะ number 4.45 เป็นสี Mahogany Copper Brown นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนของการโกรกสีผมแล้วก็มาดูว่าสีผมใหม่นั้นเป็นยังไงบ้างค่ะ ตามมานะคะ
แล้วก็ after หลังจากใช้ labourse number 4.45 ซึ่งเป็น Mahogany Copper Brown นะคะ ต่อจาก
ขั้นตอนแรกในการย้อมสีผมนะคะ ช่างจะทำการสระผมของดิฉันก่อน โดยไม่ใช้น้ำยานวดผมนะคะ และล้างผมให้สะอาด เสร็จแล้วก็จะมีการไดร์ให้ผมแห้งนิดๆนะคะ พอหมาดๆเสร็จแล้วก็ เติมน้ำยาย้อมสีผมลงไปบนผมค่ะ จนทั่วค่ะ แล้วทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วก็มาเติมโคนผมอีกครั้งหนึ่งนะคะ และทิ้งไว้ 10 นาที ทำการล้างสระออกแล้วก็ตามด้วย ตัวเคลือบนะคะ ที่ทำให้ผมมันเงา
เสร็จแล้วค่ะ มาดูตอน after นะคะ หลังจากย้อมสีผมเรียบร้อยแล้ว สภาพดูได้นะคะ
ถ้าถามว่าถูกใจไหม ถูกใจมากเลยค่ะ สีผมเบอร์นี้นะคะ 4.45 ค่ะ labourse
ต่อจากนั้น ก็จะมีอีกรูปหนึ่งหลังจากทำสีผมแล้วเป็นเวลา 1 อาทิตย์นะคะว่า ยังติดอยู่ไหมหรือว่าหลุดร่วงไหมแต่ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ สระผมวันเว้นวัน นะคะ อันนี้คือ1อาทิตย์
ภาพที่ท่านเห็นที่ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยนะคะ คือ1อาทิตย์ ที่หลังจากย้อมสีผมมาแล้วนะคะ สภาพผมก็ยังดีอยู่ค่ะ แล้วก็ สีผมก็ยังติดทนอยู่นะคะ
รุ่นนี้ที่ดิฉันเลือกเนี่ยก็คือ ผมไม่เสีย นะคะ ผมไม่เสีย แล้วก็ ไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะคะ กลิ่นแทบจะไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็ไม่แสบหนังศีรษะนะคะ ซึ่งดีมาก และเรียน ว่าเป็นสีที่ไม่ต้องมีการเอา สี 4.45 ไปผสมกับเบอร์ 4 ไปผสมกับเบอร์ 5 ก็คือตัวเดียวเนี่ยนะคะ Mahogany Copper Brown ตัวเดียวเนี่ยก็คือใช้ได้เลย โดยไม่ต้องซื้อหลากหลายขวดแล้วเอามาผสมกันนะคะ ซึ่งถามว่าถ้าเราจะโกรกเองได้ไหมก็โกรกเองได้แต่ ดิฉันตัดสินใจไปโกรกที่ร้านนะคะ เพื่อความสะดวก แต่บางครั้งก็โกรกเองเหมือนกันที่บ้านนะคะ ไปที่ร้านเนี่ยเนื่องจากร้านเนี่ยเขาก็จะมองเห็นว่าตรงไหนมันหงอกชัดเจนโดยเฉพาะด้านหลังใช่ไหมคะ ก็จะสะดวกมากขึ้นเพราะเราก็คือคนอายุ 50 บวกบวกบวกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่า น้ำยาโกรกสีผม labourse เนี่ยนะคะ ข้างในเนี่ย กล่องเนี่ยจะมีตัวนี้ นะคะ เขาเรียกว่าเป็น Hair Color Cream นะคะ Hair Color Cream Number 1 นะคะ ในกล่องนะคะ มี Hair Color Cream Number 1 นะ แล้วก็ มี Hair Color Cream Number 2 นะคะ ใส่2อันนี้อัตราส่วน1ต่อ1ใช้หมดเลยก็ได้นะคะ ผมดิฉันน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วย เมื่อทิ้งไว้ 30 นาทีเรียบร้อยแล้วสระล้างผมเสร็จก็ตามด้วยตัวเคลือบเงานะคะ ตัวเล็กๆตัวนี้ และในถุงก็จะมีถุงมือแล้วก็มี เสื้อคลุมนะคะ เวลาทำสีผมด้วยตัวเอง จริงๆทำสีผมด้วยตัวเองก็คง ก็สะดวกดีนะคะ แต่ดิฉัน เลือกที่จะไปให้ร้านโกรกสีผมให้เพราะว่ากลัวมีหงอกอยู่ด้านหลังและมองไม่ค่อยเห็นนะคะ จริงๆทำเองแล้วก็ให้คนในบ้านทำให้ก็ได้ ก็เคยทำค่ะ ทำทั้ง3แบบ คือทำเองโกรกเอง ให้คนในบ้านโกรกให้แล้วก็มาทำที่ร้าน แต่วันนี้เลือกทำที่ร้านนะคะ เพราะจะได้พอทำเสร็จใดผมจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ แต่ซึ่งทรงผมในวันนี้ที่ฉันทำเนี่ยนะคะ ไม่ได้ทำที่ร้าน คือสระเองที่บ้านเสร็จแล้วก็ดรายเองนะคะ มันมีเหลือบๆตรงนี้นะคะ ก็คงเป็น เส้นผมที่มีหงอกขาวเยอะนะคะ มันก็ วันแรกๆมันก็ปิดนะคะ นี่ผ่านไป1อาทิตย์มันก็จะจางลงบ้างนะคะ แต่ที่ฉันชอบนะคะสีนี้ ตั้งแต่ใช้มาหลากหลายยี่ห้อมากนะคะ
ถ้าท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่อง Tatikul Chaiwun Channel ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ